สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งครับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับมาผ่อนคลายความเครียดกับวัตถุมงคลที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวัตถุมงคลที่นำมาในวันนี้นะครับ ผมก็นำเอาพระเครื่องยุคบุกเบิกของวัดห้วยมงคล เข็มกลัดพระพุทธเจ้า รุ่นที่ระลึกงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดห้วยมงคล ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นำไปให้ชมนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของเข็มกลัดนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะเห็นความคมชัดของเข็มกลัดได้ชัดเจนนะครับ สำหรับเข็มกลัดพระพุทธเจ้าก็จะมีด้วยกันหลายแบบนะครับ ในวันนี้ก็นำเอาแบบที่ไม่ได้ลงยานะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระพุทธเจ้านั่งเต็มองค์นะครับ ด้านบนก็จะฝังด้วยพลอยแดงนะครับ สังเกตครับความสว่างที่เกิดขึ้นเวลาที่แสงกระทบกับเข็มกลัดก็จะมองเห็นลักษณะละเอียดของเข็มกลัดได้ชัดเจนนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของเข็มกลัดนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของเข็มกลัดได้ชัดเจนนะครับ ที่ใต้รูปของพระพุทธเจ้าก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุนะครับที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหน้าของเข็มกลัดนะครับ ก็เป็นการนำเอาวัตถุมงคลนะครับที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ แต่ละคนท่านก็มีวิธีในการผ่อนคลายความเครียดแตกต่างกันไปนะครับ ดูแล้วก็เพลินกับรายละเอียดของเข็มกลัดนะครับ แต่หลายคนนั้นก็ นิยมชื่นชอบในการเก็บสะสมนะครับสำหรับวัตถุมงคลของวัดห้วยมงคลนะครับ มองไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ เข็มกลัดที่ชัดเจนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหน้าของเข็มกลัดนะครับ ที่ด้านหลังของเข็มกลัดนะครับ ก็จะมียันนะครับ ใต้ยันก็จะมีข้อความตรงสื่อระบุนะครับ วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ ด้านหลังของเข็มกลัดนะครับ ถ้าเกิดภาพที่ขยายขึ้นมาสั่นเบลอก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ ยันนะครับ แล้วก็ ความคมชัดของข้อความตัวหนังสือระบุนะฮะ วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนะครับรายละเอียดที่ด้านหลังของเข็มกลัดนะครับ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็สบายใจนะครับ ก็เป็นการ ใช้เวลาเล็กน้อยครับนำเอาวัตถุมงคลที่ ได้บูชาเก็บรักษาไว้ครับมาดูมาชมเป็นการ ผ่อนคลายความเครียดนะครับ ก็เป็น คลิปสั้นๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดนะครับดูแล้ว มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดด้วยกันนะครับ ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ